สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด ซุปเปอร์เล็กเผยจุดตกต่ำบนเส้นทางมวย ก่อนผงาดเหนือบัลลังก์แชมป์โลก ONE ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ได้ออกมาเปิดเผยประสบการณ์ในวัยเด็กที่ดูไม่ดีเท่าไหร่ และต้องเปลี่ยนสไตล์การชกถึงสองครั้งกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ นักสู้ฮีโร่จากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ได้ไปบอกเล่าชีวิตส่วนตัวของเขากับรายการเจาะใจ พร้อมกับเปิดเผยสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ว่ากว่าจะมาเป็นซุปเปอร์เล็กแบบทุกวันนี้ได้ กว่าจะมีค่าตัวถึงเจ็ดหลัก ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ทั้งสมหวังและผิดหวังมากมายเต็มไปหมด เจ้าของฉายาเครื่องจักรจอมเตะเล่าว่าในวัยเด็กสมัยเดินสายต่อยแถบภูธรภาคอีสาน เริ่มต้นจากการเป็นมวยฝีมือ แต่เกิดมีปัญหาบาดเจ็บที่ขาอยู่พักใหญ่ จึงทำให้ต้องเปลี่ยนสไตล์การชกไปจากเดิม ก่อนจะกลับมาเป็นมวยฝีมือที่เห็นกันแบบทุกวันนี้ ผมเดินสายชกตามภูธรไปมาหมดครับ ภาคอีสาน ภาคเหนือ ส่วนภาคใต้ไปครั้งเดียว ในช่วงแรกของอาชีพผมเป็นมวยฝีมือ แต่ผมเจ็บขาหนักมาก เลยเปลี่ยนมาเป็นมวยเข่า พอขาหายเจ็บก็มาเป็นมวยฝีมือเหมือนทุกวันนี้ นอกจากนี้เจ้าตัวยังเล่าว่าการเข้ามาชกในกรุงเทพครั้งแรก เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี แต่ไม่ได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ จนทำให้กลับไปชกภูธรอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ชนะใครอีกมาก แต่ก็ไม่เคยมีวินาทีไหนที่อยากจะเลิกมวยแม้แต่ครั้งเดียว อายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ผมเข้ากรุงเทพ ชกที่เวทีลุมพินี ชกหลังคู่เอกมาชก สามถึงสี่ ไฟท์ไม่ชนะเลย เลยกลับไปเดินสายภูธรอีกครั้ง ก็แพ้อีก สี่ ไฟท์รวมเป็นแพ้ แปด ไฟท์ติด โดนตายายด่า แต่เขาก็ให้กำลังใจจนมาถึงทุกวันนี้ แน่นอนว่าบนสังเวียน ONE ผลงานของซุปเปอร์เล็กเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าความมุมานะและความพยายามของเขาส่งผลลัพธ์อย่างไร จากมวยภูธรในวันนั้น กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อย และยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักชกคิกบ็อกซิ่งที่เก่งที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์ในระดับโลกอีกด้วย ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ